สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนวิวซะหน่อยหนึ่งนะครับ มีรถที่น่าสนใจ 2 คันนะครับ ทั้ง 2 คันนี้เนี่ยต้องเป็น Fortuner เป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ แล้วก็ 2 คันนี้เป็นตัว 2.4 ตัว G ก็คือตัวเริ่มต้นนะ แต่ว่าหน้าตาเห็นไหมไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้นะสีเทาเข้มตัวนี้ ปี 2020 นะครับ แต่เป็นก่อน Minor Change ส่วนตัวนี้นะครับ ปี 2021 Minor Change เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้หน้าใหม่มีชุดแต่งครบหมดเลยสีดำนะสองคันนี้เนี่ยเป็นตัว G ทั้งคู่ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว 2 คันนี้ถามว่ามันโดดเด่นยังไง เลขไมล์น้อยทั้งคู่นะ ผมจะบอกก่อนเลย คันนี้เนี่ยเลขไมล์แค่ 30,000 ใครหา Fortuner ไมล์น้อยคันนี้ได้เลย ส่วนคันนี้เลขไมล์60,000 นะอาจจะเยอะกว่าแต่ตัวนี้ได้หน้าใหม่กว่านะครับสองคันนี้2ตัว G เนี่ยต่างกันยังไง พอ Minor Change แล้วเนี่ยเอ้ยมันคุ้มไหมที่จะต้องมาจ่าย เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับรถคันนี้หน้าใหม่นะตัวนี้ 179,000 บาท ส่วนตัวนี้ราคาโคตรคุ้มเลย 949,000 บาทนะราคาห่างกัน130,000ได้หน้าใหม่คุ้มไหม หรือเรามาดูว่าได้ตัวหน้าเก่าที่เรียกว่า น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะเลขไมล์น้อยนะ มาดูออปชันกันดูว่า 2 คันนี้ต่างกันยังไงนะครับ เอาละเรามาดูตัวเก่าก่อนดีกว่านะ จะได้รู้ว่าตัวเก่าเป็นยังไง ตัวเก่าจริงๆก็เป็นตัวที่หน้าตาทันสมัยอยู่แล้วนะ คนก็หาหน้านี้เยอะอยู่แล้วนะครับที่สำคัญเพราะราคาเขาคุ้มนะ 949,000 บาท ตัวนี้เนี่ยฟรีดาวน์แน่นอนนะ แล้วผ่อนงวดหนึ่งตกประมาณ คือใช้แคมเปญรถโดนใจได้แน่นอนนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 14,000 แค่นั้นเอง ผ่อนไม่ถึง 15,000 นะต่อเดือน อันนี้คุ้มมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรอบคันเนี่ยผมบอกว่าคันนี้สดจริงนะ เพราะไมล์วิ่งแค่ 30,000 เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลย อันนี้ 34,000 เห็นไหม วิ่งน้อยจริงนะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนพอก่อน minor change เนี่ยจุดที่มันต่างกันที่เห็นชัดๆเลยคือเบาะเราเห็นไหมฮะเบาะเป็นเบาะปรับมือนะไม่มีเบาะปรับไฟฟ้านะปุ่มสตาร์ทมีอยู่ แต่ว่าเบาะนี่เขาเป็นปรับมือ เบาะภายในเนี่ยลายเดียวกันกับตัว 2.4 ตัว V นะแต่ว่า ได้เบาะปรับมือ 2 ข้างนะแล้วก็ออปชันอื่นๆนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าตามมาตรฐานรถตัวเริ่มต้นเลย ตัวนี้เนี่ยจะด้อยเรื่องออปชันหน่อย แต่ว่าถามว่า วิ่งน้อยอ่ะคุณก็ได้มาจากสภาพเนี่ยรถสภาพใหม่กริบเลยวิ่งน้อยนะครับ จอนี่ยังเป็นจอเดิมอยู่นะ อย่างที่เราเห็นนะจะเป็นจอเดิมไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ น่าจะประมาณสัก 7.5 นะฮะ 7.5 นิ้วนะ แล้วก็เป็นจอมาตรฐานที่ใช้ใน Fortuner ทั่วไปอยู่แล้ว CD เชื่อมต่อระบบเชื่อมต่ออะไรเล่นได้หมดนะครับยังมี CD ให้เล่นอยู่นะ แล้วก็แอร์นี่เด้เห็นไหม แอร์มันเป็นแอร์แบบเลโวเลยแอร์บิด นะเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่าออปชันเขาอาจจะตัดไปแหละเพราะว่าอย่างที่เรารู้นะตัวเริ่มต้นนะครับแต่ก็ใช้งานง่ายนะเป็น Air Bit ปรับความเย็นปรับอะไรได้และแอร์เย็นสบายไม่ต้องกังวลอยู่แล้วนะโตโยต้านะครับส่วนออปชันอื่นๆคล้ายกันนะเนี่ยที่วางแก้วเกียร์พวก mechanic นี่เหมือนกันเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 speed ตัวนี้เหมือนกันกับตัวทุกรุ่นนะตัว 2.4V แล้วก็ใช้ตัวนี้โหมดการขับขี่มีเหมือนกันนะแต่สิ่งที่ขาดหายก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะอย่างที่ผมบอกไว้นะจอก็จะเป็นจอแบบรุ่นเดิมนะจริงๆจอถ้าเป็นตัว V เนี่ยก็จะเป็นจอรุ่นใหม่แบบสไลด์ทัชสกรีนได้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นจอเดิมแล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบอย่างที่เราเห็นนะแอร์บิด เบาะเป็นเบาะแบบปรับมืออย่างที่เรารู้กันนะฮะแต่อุปกรณ์อื่นไม่ได้ขาดอะไรนะครับ อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวให้ดู 2.4 ตัว G ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะตัว V เนี่ยจะได้ฝาท้ายไฟฟ้าแต่ G เนี่ยจะไม่มีแต่มีปุ่มอย่างนี้ <laughs> ปุ่มโล่งๆไว้ให้กดไม่ได้นะ เป็นฝาท้ายแบบ แต่ไม่หนักนะ Fortuner อย่างที่รู้นะโช้คเขายังสภาพดีนะครับแล้วก็7ที่นั่งเหมือนเดิมพับได้ปกตินะอันนี้ขนของได้เต็มที่อยู่แล้วนะเบาะแถว2ก็พับได้นะครับคือแค่เบาะปรับมือแหละ 2.4G ก็ประมาณนี้นะอย่างที่เราเห็นนะอย่างอื่นเนี่ยก็คือ เรียกว่าออปชันเขาโดนตัดไปบ้างจากตัว 2.4V แต่ถ้าเวลาใช้งานจริงก็ไม่ได้ติดขัดอะไรล่ะรถมันก็ประมาณนี้ล้อแม็กยังเป็นลายเดียวกันอยู่เลยนะกับ 2.4V เพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ย ตัดออปชันพูดง่ายๆเพื่อให้ประหยัดลงแต่คุณลูกค้าก็ สบายๆนะตัวนี้ผ่อนแค่ 14,000 อย่างที่เรารู้แล้ววิ่งรถสดมากวิ่งแค่ 30,000 นะครับ ส่วนตัวใหม่เอาละตัวใหม่ตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ 1,070,000 1 ล้านกับอีก 70,000 บาทนะไม่ใช่ 700,000 นะ1 ล้านกับ 70,000 บาทนะครับนั้นคือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าหน้าตาเนี่ยถ้าเราเทียบกันอย่างเงี้ยมันหล่อขึ้นเยอะนะตัวปี 2021 นะครับไฟหน้าเขาหล่อขึ้นเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นไฟหน้าแบบ ตัวนี้ LED นะแล้วก็มี Daytime Running Light เป็น LED เส้นยาวอย่างนี้เลยคือไฟหน้าหล่อขึ้นเยอะนะครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะมิติการเนี่ยการเล่นกระจังหน้าเนี่ยเขาดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับดูสวย แล้วก็ไฟตัดหมอกนะตัวเดิมจะเป็นไฟตัดหมอกแบบธรรมดานะฮาโลเจนแต่ตัวนี้ดูดิ ได้แบบ LED มาเลยนะไฟหน้าไฟ ตัดหมอก LED หมดนะอันนี้ถือว่า พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับสวยมากนะครับด้านล่างเนี่ยตัวนี้ลูกค้าท่านเก่าท่านติดสเกิร์ตรอบคันมาด้วยดูสวยล้อแม็กก็จะได้ลายใหม่เนี่ยลายเป็นแบบรมดำ สวยนะดูเท่เลย คือตัวนี้ดูดีขึ้นเยอะหน้าตาไฟท้ายก็เปลี่ยนดูมีมิติมากขึ้นนะครับเป็น daytime นะดูสวยเลยอ่ะพูดง่ายๆเนี่ยชุดแต่งรอบคันมีมาให้ดูดีอันเนี้ย คือดูเผินๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่าคือภายนอกก็หล่อกว่ากันเยอะเลยนะ ส่วนภายในเนี่ยมันดีขึ้นเยอะเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในด้วย เบาะหนังเขาก็จะเป็น สีดำนะแทนที่จะเป็นสีน้ำตาลนะอันนี้เป็นสีดำนะครับ แต่ที่ได้เยอะขึ้นกว่าเก่าคือตัวนี้ นี่เห็นไหมผมปรับไฟฟ้าลงมาแล้ว นะเบาะปรับไฟฟ้า คู่หน้าเลยนะ คือตัวเก่าเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราเห็นละเบาะปรับมือทั้ง2ตัวเลย อันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้า นะครับอันนี้ดีเลยนะ ดูไฮโซหรูหราขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีภายในแดชบอร์ดสีดำหมดละ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องตัวนี้นะครับเลขไมล์ 60,000 64,000 ก็ไม่เยอะนะถ้าถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะก็ยังใช้แคมเปญรถโดนใจได้นะครับรถปี 2021 แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าดูแดชบอร์ดเปลี่ยนนะจอเนี่ยเป็นจอใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็นจอใหม่ เนี่ยเป็นแบบทัชสกรีนมีแอปต่างๆให้อันนี้เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ ก็ Apple CarPlay Android Auto เล่นได้หมดนะเพราะฉะนั้นคือก็ลิงก์พวก Google Map อะไรได้หมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีนี่จอใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะน่าจะประมาณสัก 8.5 ก็ดูโอเคนะฮะจอใหม่ทันสมัย แอร์เห็นไหมไม่บิดแก๊กๆแล้วแอร์นี่ได้เป็นแอร์แบบ ออโต้ เขามีมาให้แล้วนะคือเรียกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยเขาจัดเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยจากเดิมเนี่ยทั้งแอร์ก็เป็น manual นะครับตัวนี้ก็จะเป็น จอใหม่นะได้จอใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็แอร์ออโต้เรียบร้อย ดีคือทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวสภาพของภายในเนี่ย โทนสีเขาเปลี่ยนใหม่หมดจากโทนน้ำตาลตัดดำตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีดำล้วนเลย นะก็ดูเคร่งขรึมขึ้นนะครับส่วนเรื่อง mechanic นะเหมือนกันตัวนี้ใช้เครื่อง 2004 เครื่องบล็อกเดียวกัน 2.4 ลิตรนะครับ แล้วก็ 150 แรงม้าเหมือนกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เหมือนกัน mechanic นี่เหมือนกันหมดเลย ต่างกันหลักๆก็คือ option ภายในนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอีกจุดหนึ่งคือเรื่องฝาท้ายกันนะตัวนี้ฝาท้ายเราคาดหวังว่ามันน่าจะเป็น ฝาท้ายไฟฟ้าใช่ไหม มือเหมือนเดิม <laughs> ตัวนี้ได้มือเหมือนเดิมนะครับคือ 2.4G เนี่ย ข้างใน option เขาปรับปรุงให้เยอะแล้วแต่ ฝาท้ายเนี่ยเขาจะทำให้มันเกิดจุดต่างกับ 2.4V นะก็คือฝาท้ายยังได้ฝาท้ายแบบอัตโนมืออยู่ แต่โอเคนะก็ใช้งานได้ง่ายนะครับอันนี้สะดวกสบาย โอเค เอาละ รวมๆเดี๋ยวเราไปดูบทสรุปกันดีกว่าว่า2คันนี้เนี่ยคุ้มค่าอะไรยังไงนะครับเอาเป็นว่าภาพรวมนะผมบอกให้เลยว่า 2.4G เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งถ้า คุณลูกค้าเนี่ยต้องการ budget จำกัดนะอย่างคันนี้อย่างที่ผมบอกผ่อนแค่ 14,000 เอง นะ 14,000 ต่อเดือนเนี่ยฟรีดาวน์ด้วยสบายๆเลยนะ คือเหมือนกับผ่อนกระบะ4ประตูตัวแบบยกสูงตัว high หน่อยตัวท็อปหน่อยก็ขับ Fortuner ดีกว่าใช่ไหมตัวนี้คุ้มค่าแล้วไมล์วิ่งแค่ 30,000 นะครับส่วนคันนี้ คุณต้องแลกมากับความหน้าตาหล่อเขานะเขาหล่อกว่าเยอะเอาเป็นว่าถ้าเทียบกันเนี่ยดูอย่างเงี้ยผมให้ดูตรงๆเทียบกันเลยความหล่อมันมาเต็มอ่ะนะ แล้วก็ ที่สำคัญพอเป็น minor change แล้วเนี่ยนะครับออปชันข้างในเขาก็ปรับปรุงมาให้เยอะนะครับ เรื่องเบาะไฟฟ้า Air Auto นะจอใหม่นะก็อันนี้คุณก็ได้แบบเต็มๆเลยออปชันเต็มแต่ฝาท้ายทั้งคู่เนี่ยยังเป็นฝาท้ายแบบ มืออยู่นะฮะถ้าคุณลูกค้าต้องการดูเรื่องความหล่อ 179,000 บาท กับรถวิ่งแค่ 60,000 ผมว่าโอเคนะ อันนี้รับได้นะครับ เพราะประหยัดกว่าออกห้างเนี่ยเป็น 300,000 กว่าบาทแล้วแน่นอน ส่วนอีกคันหนึ่งถ้าคุณลูกค้าดูว่า ตัวนี้ก็โอเคนะ อันนี้ผ่อน 16,000 อันนี้ผ่อน 14,000 อันนี้คุณลูกค้าตัดสินใจแล้วกัน คันนี้ก็โอ้โหเหมือนคุณลูกค้าผ่อนกระบะ4ประตูยกสูงอะ แต่ว่าคุณลูกค้าได้โฉมนี้แล้ววิ่งแค่ 30,000 นะ อันนี้ผมว่าคุ้มเรื่องสภาพสภาพกริบเลย กริบทั้งคู่แหละ แต่คันนี้วิ่งน้อยนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสองคันนี้วันนี้เรามาให้ดูเทียบกัน ตัวก่อน Minor Change กับตัว Minor Change แล้ว ผมว่าน่าใช้ทั้งคู่นะ ที่เหลืออยู่ที่คุณลูกค้าตัดสินใจนะครับ เอาละวันนี้คงจะเห็นนะครับว่า 2.4G Fortuner ก็พัฒนาขึ้นมาแล้ว หวังว่าคนจะมีประโยชน์นะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากคุณลูกค้าตัดสินใจแล้วกัน เลือกหา Fortuner ใช้อยู่ Exclusive ตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าได้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ